สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ศุภกฤษกับช่อง Bitcast นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา ลองดูว่าเราจะมีวิธีที่จะเล่นเกม Diablo เนี่ยให้มันเร็วขึ้นให้มันมีข้อมูลที่มากขึ้นได้ยังไง สมัยก่อนตอนที่เล่นไอ้เวอร์ชันสอง ตอนนู้นนะนะ คือเราก็ต้องลองทดลองกันไปเรื่อยๆแหละนะ แต่ว่าพอยุคนี้มันมียุคที่มี generative เอ ไอ เข้ามาเนี่ยเราจะทำยังไงให้การเล่นเกมของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เดี๋ยวเรามารู้จักตัว Diablo กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับ เพียงกด Join Membership นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ระดับกุ้งฝอยนะครับ สามสิบห้า บาทนะครับ ระดับเต่า สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ระดับปลาวาฬ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถือว่าเลี้ยงกาแฟผมเดือนละแก้วก็แล้วกันนะครับ หรือใครที่ไม่ได้สนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือคอมเมนต์ภายใต้คลิปนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกเราจะมี End Credit ท้ายคลิปให้ด้วย มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะสนับสนุนกันได้ก็คือผลิตภัณฑ์จาก Bitcast นะครับ ตัวนี้เป็น Unique Key สาม ซี เอ็น เอฟ ซี นะครับ สามารถที่จะใช้ล็อก Account นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน Gmail นะครับ Facebook หรือแม้แต่กระทั่ง Apple ไอ ดี นะครับ ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้แค่แตะนะครับบน iPhone เนี่ย ก็สามารถที่จะ unlock ได้แล้วนะครับ ที่สำคัญคือแอปอย่างของ Binance เนี่ย ตอนนี้ก็รองรับเจ้า UniKey สาม ซี เอ็น เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ ไทยบิทแคสต์ ดอท คอม นะครับ สำหรับใครที่สะสม Bitcoin นะครับ ห้าพัน Bitcoin นะ ใครได้ก่อนสะสมได้ก่อนก็เอามา redeem เลยนะครับ Product มันจะเป็นตัวนี้ฮะ One Key Classic ฮะ อ่า มูลค่า แปดสิบเก้า เหรียญนะ จะมีแจกอยู่ สอง หรือ สาม ตัว ใครที่ติดตามทางช่องในไลฟ์เนี่ย แล้วก็สะสมตัว Bitcoin ไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่อยากได้เสื้อก็มาเอา Hardware Wallet แล้วกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมากเลยนะครับ Diablo เนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่าเป็น Action Rolling Player Game นะในระบบเกมใน Diablo เนี่ยทีมที่ทีมงานก็ไป research นะเนี่ยก็ทีมนี่กำลังติดกันเลยนะ เล่นประชุมนี่ก็เล่นไปด้วยนะครับตัว Diablo สี่ เนี่ยเป็นระบบ Open World นะครับ เป็น เกมแนว Action อาร์ พี จี นะครับ เป็น Open World เนี่ยผมว่ามันจะมีมันน่าจะคล้ายๆกับไอตัว World of Warcraft ใช่ไหมถ้าเป็น Open World แบบนั้น ตอนสมัยนู้นเนี่ยโอ้ World of Warcraft นี่ก็ดังมากนะ แล้วก็เป็นแนวเกม Hack and Slash นะครับ เป็นการเน้นเดินฆ่านะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยมันจะมีค่าพื้นฐานนะครับ ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปจากเวอร์ชันสอง กับเวอร์ชันสาม นะครับ นี้อาจจะต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น จุดที่เราเรียกว่าจุดสำคัญเลยก็คือมันเป็นระบบ Open World นะครับ คือผู้เล่นเนี่ยสามารถเดินทางไปจุดไหนของโลกก็ได้ โอ้ ตามใจตัวเอง ซึ่งเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยก็จะมีภารกิจที่กระจายกันไปตามเขตแดนสำคัญสำคัญนะครับ บนโลก Open World เนี่ยก็ยังพ่วงระบบ อีกอย่างนะครับที่เป็นก้าวใหม่ของ Diablo เลยก็คือระบบออนไลน์นะครับ เราจะเห็นผู้เล่นอื่นๆในโลก Open World ในเมืองแล้วก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์นะครับกันได้คำว่าปฏิสัมพันธ์น่าจะหมายถึงการพูดคุยแชทอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เราอาจจะวิ่งไปเจออีเวนต์นะครับงานหรือเหตุการณ์สำคัญในเกม แล้วก็จะมีผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยมาช่วยแจมนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจสำคัญ หรือว่าจะเดินสวนผ่านไปโดยที่ไม่ต้องสนใจใครก็ได้เหมือนกันนะระหว่างดูดู gameplay นิดนึงนะครับ คือจริงๆ
The dream continues to haunt me elsewhere.
ตั้งแต่สมัยนู้นเลยเนาะคือ trailer ของเกม
It always starts with a journey
Diablo เนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยเออแล้วมันก็
to a distant land.
คือพี่ชอบเนื้อเรื่องของมันนะและนี่ก็คือภาคต่อเนาะ
There I find a city in flames,
อันนี้ Druid
streets choked with corpses,
มันมาตอนน่าจะเป็น expansion pack ของภาคสอง
unthinkable destruction. I witness senseless slaughter, brother against brother, pure hatred, and then executions.
เอาจริงๆนะตอนสมัยเล่นนะไม่ได้สนใจเนื้อเรื่อง
Suffering surrounded me
เลยนะว่าแม่งแบบว่า
until my turn comes.
แม่งจะ เป็นยังไงอ่ะ
They burn my eyes,
<laughs> คือ เล่นตาม quest ไม่ ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้น
break my bones. I awaken in terror.
จริง ๆ
There's no one left to stand against them.
หัวใจ สำคัญของเกมแนว Action อาร์ พี จี แบบ Hack and Slash เนี่ยมันมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือระบบการต่อสู้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ End Game ก็คือไปตามหาไอเทม แล้วก็มาพัฒนาตัวละครของเรา แล้วก็ถ้าเรากลั่นเอา gameplay loop ของเกมนี้ออกมาแนกแยกเป็นนิยามสั้นๆเนี่ยมันก็คือสู้กับศัตรูฟาร์มหาของทำตัวละครของเราให้เก่งขึ้น แล้วก็ไปสู้กับศัตรูให้เก่งขึ้นเนี่ยวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนนี้พี่เขาชอบ Barbarian เลยนะ อันนี้ทำไมภาพมันไม่ชัดเดี๋ยวขอดูทำไมมันเป็น เออมันต้องคมแบบนี้สินี่ไอ้ Barbarian เนี่ยมันจะสามารถถืออาวุธสองมือได้เนี่ยกระโดดเลย leaping เข้าไป แล้วก็ภาคนี้ไอ้ Druid มันน่าจะแปลงแปลงร่างเป็นอะไรได้นะเหมือนเดิมนะภาคที่แล้วมันเลี้ยงหมีเลย โคตรน่าเล่นเลยแต่ไม่มีเวลาเล่นแล้วอ่ะ มันไม่มีเวลาเล่น แล้วอ่ะ
You think me mad, old friend, but I know these dreams. They tell of the future. Hell is coming, brother. Hell is coming.
อันนี้เป็นน้องสาวของไอ้คนที่ละมันมันต่อสู้กันระหว่างระหว่าง ไอ้ Angel กับ Devil นี่แหละ ชื่ออะไรไม่รู้อ่าหลักๆก็คือน้องอ่ะน้องมันกลับคืนกลับคืนมา ทีนี้แล้วเราเราเราจะเล่นอาชีพอะไรดีเนาะ อ่าต้องบอกว่าในที่ทีมงานเนี่ยเขาก็ไปลองทดลองมานะ โดยการเอา Chat GPT เนี่ยมาหาคำตอบอ่าทีนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการเพิ่ม extension เข้าไปใน Web Access เป็นเป็นมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งใน Chat GPT ที่ที่เราสามารถจะไปเอาข้อมูลปัจจุบัน เพื่อที่จะจับเอามายัดใส่ให้กับตัว Chat GPT ได้ คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราใช้ Chat GPT เนี่ย โดยที่เราไม่ใช้ตัว Web Access Extension เนี่ย มันจะไม่สามารถหาข้อมูลของ Diablo สี่ ได้ เพราะว่าข้อมูลของ Diablo สี่ มันเพิ่งจะมีออกมา แต่ว่าข้อมูลของ Chat GPT มันมีถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ up to date สุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวให้ดู หน้าตาของ เว็บไอ extension นี้มันเป็นยังไงนะ คือถ้าใครอยากใช้นะ ก็ไปดาวน์โหลดตัวเว็บ Chat GPT เนาะ ซึ่งเวลาเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย มันจะมีตรงนี้ให้นะครับ เห็นไหมเขียนตรงนี้ว่า Web Access ตรงข้างล่างมันจะเป็นเขียวๆตรงนี้นี่เนี่ยถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้นะเราเรา toggle ตรงนี้ก็จะมันจะไปหาข้อมูลที่ เป็นปัจจุบันโดยการที่มันจะไปสุ่มมาประมาณสัก สองสาม เว็บ แล้วก็ put ข้อมูลใส่ลงไปให้กับตัว Chat GPT แล้ว Chat GPT เนี่ยก็จะตอบมานะครับ สามารถตั้งได้ว่าให้ Quick Lookup หาข้อมูลเร็วๆ หรือว่าจะ Full Insight เลยนะครับ เอากี่ Result ดีนะครับอ่ามันอาจจะได้มากกว่า สาม Result นี่ default เนี่ยมันจะ สาม คือไปหาข้อมูลจาก สาม เว็บ จับยัดให้ Chat GPT แล้วให้มันกลั่นคำตอบออกมานะ เราสามารถระบุ time period ได้ว่า เอ้ย จะเอาถึงข้อมูลถึงแค่ช่วงไหนนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น prompt modify prompt ให้ด้วยนะ จะเป็น default prompt หรือว่า new prompt คือถ้าเกิดกดเสร็จมันจะไปถามอันใหม่เลยหรือว่าณหน้าจอตรงนั้น ทีนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะ ว่าเวลาที่เราถามเสร็จแล้วเนี่ย มันจะออกมาเนี่ยคำตอบเนี่ยมันจะไปดึงเอาข้อมูลจากเน็ตเนี่ยยังไงเนาะ เราก็แค่พิมพ์ตรงนี้พิมพ์มันลงไปใช่ไหม เรากดตูมตรงเนี้ยมันจะไป browse หาข้อมูลมา แล้วพอ browse เสร็จใช่ไหมมันจะจับเอาข้อมูลนี้ยัดถามกลับเข้าไปให้กับ Chat GPT เว้ยแล้วมันก็จะได้ข้อมูลที่ up to date ที่ที่สุดนะ อ่า ก็ รอมันให้คำตอบเสร็จแล้วก็เราก็เอาข้อมูลนี้มาประมวลผลอีกทีเนาะมันจริงๆมันสามารถ specific เว็บได้ด้วยนะเราสามารถพิมพ์ command อย่างนี้สมมุตินะเราบอกว่าเฮ้ยเราจะเอาจากเพจนี้นะเราลองไป specific ลองหาเองนะสมมุติลองหาเอง Diablo แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยข้อมูลของเอ่อเว็บไหนดีเว็บเว็บนี้กันแล้วกันติ๊กเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะให้มันช่วย summary อะไรพวกนี้เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะเอาข้อมูลที่ up to date อย่างนี้มาใช่ไหมแล้วเราก็ไปที่ Chat GPT แล้วเราก็ระบุ page ลงไปอ่า page นี้เนาะแล้วก็สั่งให้มัน sum summarize ให้หน่อย ตึ้งแล้วมันก็จะสรุปให้นะครับว่าไอ้หน้านั้นอ่ะมันคือที่พิมพ์ยาวๆ มันเป็นยังไงได้บ้าง อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายนะในการที่จะใช้ตัว Web Access อ่ะโอเค เดี๋ยวไปต่อไอ้ตัว Diablo กันต่อดีกว่าโอเคทีนี้เราจะเลือกอาชีพไหนดีนะครับ ก็ทีมงานเนี่ยก็ได้มีการส่งคำถามแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละนะครับว่าลองพิมพ์ prompt เข้าไปใน เอ ไอ แล้วมันจะตอบว่ายังไงเนาะอ่าเนี่ยเราจะเห็นภาพแล้วว่าเออเราจะเอาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแล้วกันว่าถ้าดูจะอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะเลือกตัวไหนนะครับในการที่อาจจะเป็นอาชีพเนาะ best class นะทีนี้ในเบื้องต้นเนี่ยพอเรารวบรวมข้อมูลแบ่งประเภทอาชีพเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเนี่ยก็คือเราลองมา reflect แล้วกันว่าเราจะชอบตัวไหนแต่อย่างพี่เนี่ยเอาจริงๆนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราชอบตัวไหนเนี่ยเราอาจจะส่วนตัวไม่ได้มาเลือกหรอกอยากเล่นตัวนี้ก็คือตัวนี้ต่อให้มันเป็น tier ที่ไม่ดีเราก็เล่นเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอะในในความคิดของของพี่อะคือไม่ใช่อาชีพหรอกแต่มันคือมันคือ path ของมันมากกว่าเพราะว่าไอ้ skill ที่มันจะไปเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เราเลือกเล่นเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราบิวบิวไป path นี้แล้วอ่ะแล้วเวลาที่เราอยากจะบิวใหม่อ่ะมันคือต้องเริ่มเริ่มต้นใหม่เล่นอีกตัวหนึ่งซึ่งแบบโหกว่าจะได้อีกตัวนี้นี่แม่งยาวมากเหมือนเลือกอาชีพเหมือนเลือกไอ้สายของมันผิดอ่ะชีวิตมันเปลี่ยนเลยอ่ะมันต้องมาเล่นใหม่มันต้องมาเล่นใหม่เนาะอาจจะไอ้ตึง up skill อ่ะพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้ามันมีคนช่วยไกด์อ่ะพี่ว่ามันจะดีมากนะครับอันนี้คือคำตอบของอ่าตัวอาชีพเนาะทีนี้ไอ้ตอน up skill ตอน up skill เนี่ยพี่ว่ายากแล้วก็คือมันมันผิดเนี่ยมันยาวมันต้องไปเล่นใหม่มันต้องเลือกเล่นใหม่ใช่ไหมทีนี้เราจะ up skill ยังไงโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้วิธีการอ่า Google Search ชื่ออาชีพแล้วหา best guide หา best meta หา build item ถูกไหมว่าเออจะทำยังไงเนี่ยมันถึงจะ work ดีเนาะทีนี้เราก็ลองมาดูนะครับเราเลือก Speed Farm Barbarian เนาะถ้าเราเลือก Speed Farm Barbarian เนี่ยเวลามันตอบเนี่ยมันจะมี skill อยู่เนาะมันก็จะบอกไกด์ให้ซึ่งอันเนี้ย มันก็ดีนะ คือเวลาที่แบบว่าคือปกติอะสมัยก่อนมันจะต้องไปอ่านในฟอรัมไปอ่านใน มันเหมือนก็จะมีกลุ่มคนที่เล่นเหมือนกันเนี่ยก็จะมาอยู่ในอย่างสมมุติคนอยู่ในพันทิปเล่นก็จะเข้ามาดูหรือสมัยก่อนตอนสมัยนู้นเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ research อะไรขนาดนี้เนาะก็คือเล่นกันในทีมในในก๊วนตอนที่เรียนอ่ะมันต่อสายแลนเล่นกันเนี่ยก็ลองบิวกันไปมั่วๆซั่วๆนะแต่ว่าถ้ามันมี ฟอรัมแบบน้องที่ตอนที่ในมหาลัยเนี่ยมันจะมีทำเว็บอันหนึ่งชื่อ ตอนนั้นเป็น StarCraft มั้ย ทำ StarCraft มันก็จะมีกลุ่มคนที่เล่น Diablo เนี่ยก็จะไปโพสอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นกลุ่มๆอะไรพวกนี้นะก็เราก็สามารถที่จะดูตัวที่เป็น skill แต่ละอันได้ว่าตัวไหนอัพเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมอย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็น guideline นะทีนี้มันอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกอะไรแต่ถ้าเราจะเอา speed farm เนี่ยเราก็ลองอัพไล่ตามนี้เลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองมาดูคำตอบจาก เอ ไอ เนี่ยมันจะเป็นมันจะมีเนี่ย skill ไอ้ Whirlwind เนี่ยมันจะหมุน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 รอบตัวเองเลยซึ่งอันนี้แม่งโคตรจ้าบเลยคือแบบ ศัตรูเวลามันมาแล้วมันจะหมุนหมุนหมุนรอบๆไอ้ตัวอาวุธเนี่ยมันจะติดเราสามารถที่จะอัปเกรดให้มันดูดเลือดไปได้ด้วยดูด mana อะไรพวกนี้นะ <laughs> ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่เคยไปเล่นจริงๆนะสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยลองเพื่อนๆลองเอาตัวข้อมูลพวกนี้ลองไปปรับดูแล้วกันนะส่วนในวิธี เล่น Diablo ที่ดีที่สุดเนี่ยจะเริ่มยังไงมือใหม่ต้องทำยังไงไปตี monster ที่ไหนทำ quest ยังไงเนี่ยก็เราอาจจะต้องถาม เอ ไอ ไปเลยเนาะว่าเออมันจะเล่นยังไงนะครับใส่ง่ายๆเลยนะครับใส่คำตอบคำถามไปเลยว่า ลองดูเนาะว่า uh, what is the best method to play Diablo four นะครับแล้วก็ how to do it ใส่ลงไปนะครับ ก็มันก็จะตอบอเขาให้ start with world tier วันนะครับก็ค่อยๆไล่ไปทีละ step นะมันก็จะแนะนำอ๋อมันจะมี tier ของมันด้วยโลก หนึ่งถึงห้าสิบ อยู่ tier วันอยู่แล้วก็มันจะค่อยๆ up ไปเป็น tier สอง tier สามเนาะ Try different character class นะ Diablo โฟร์ จริงพวกนี้มันเป็นแค่ guideline นะ มันไม่ได้ละเอียดยิบอะไรขนาดนั้นเนาะพวกนี้จริงๆเนี่ยมันก็ไปหาข้อมูลจากไอ้คนที่รีวิวอะไรพวกนี้ได้แหละ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะรวบรวมจากหลายๆที่แล้วก็เอามาใส่ให้นะครับ อ่าทีนี้พอเราเริ่มจะเล่นเนี่ยก็การใช้ Chat GPT ในการที่จะหาข้อมูลเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยร่นเวลาในการที่จะใช้ ในการเล่นแต่ละวันนะตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะมาดูข้อมูลในการที่เราจะทำ quest หรืออะไรเนี่ยให้มันสั้นลงได้เนาะใครที่เล่น Diablo สี่ แล้วเนี่ยลองคอมเมนต์มานิดนึงว่ายังไงนะครับ เพื่อนๆได้ลองไปเล่นแล้วหรือยังนะครับ ในใน เอ ไอ เนี่ยเราสามารถที่จะถามแบบนี้ได้ด้วยนะว่าเราจะ balance schedule <laughs> คือเดี๋ยวนี้นะขนาดชีวิตในการใช้ชีวิตเล่นเกมกับทำงานเนี่ยเรายังจะต้องมาถามมาเลยนะว่าจะจัดตารางยังไง และนี่มันก็ตอบมาให้ด้วยนะว่า ถ้าเป็น weekday ก็คือวันทำงานเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยให้เล่นวันละชั่วโมงก็พอ <laughs> แล้วก็ weekend เนี่ยให้เล่น สองถึงสาม ชั่วโมงก็พอนะะอย่าไปเล่นเยอะต้องให้ เอ ไอ มาช่วยบอกด้วยว่าตกลงเราควรที่จะเล่นวันละกี่ชั่วโมงนะก็สมมุติว่าถ้าเราเล่นวันละชั่วโมงใน ห้า วัน ห้า ชั่วโมงใช่ไหมก็ประมาณสัก สาม อาทิตย์เศษๆนะครับเราก็จะจบใน campaign range อ่าประมาณสัก สาม อาทิตย์ แต่บางคนถ้าอัดนี่ก็อาทิตย์เดียวก็จบ <laughs> ก็วันนี้สรุปนะเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจริงๆวันนี้เนี่ยผมก็ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะว่า เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันมีเครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในปัจจุบัน เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาข้อมูลเองทั้งหมด แม้กระทั่งเล่นเกมเนี่ยแทนที่เราจะเสียเวลา ทดลองไปเรื่อยๆเนี่ยเราใช้ ตัว เอ ไอ เนี่ยสร้างข้อมูลขึ้นมาเพื่อประกอบให้เราตัดสินใจสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ